นะครับวันนี้ก็กลับมาผมกับกวงนะครับ แล้วก็ line rangers กันนะครับผม collaborate ใหม่เข้ามาแบบนี้ก็ต้องมาอัดคลิปกันซะหน่อยนะครับ ก็ collaborate นี้ก็เราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะนะฮะแล้วก็เพจทางการก็ใบ้แล้วเมื่อคืนนะครับ ผมขาวๆนะครับผมใครเข้าไปดูก็อาจจะรู้นะว่าผมขาวๆคือใครนะฮะแต่ก่อนที่เพจทางการเราจะใบ้เขาก็ ทางการญี่ปุ่นก็ใบ้มาให้เรียบร้อยไม่ใช่ใบ้หรอกเฉลยมาให้แล้วนะฮะ หมดคำจะพูด <laughs> รอบนี้ทางการญี่ปุ่นเป็นคนบอกเองเลยเว้ย โอเคครับผม collabo นี้จะเป็นยาฉะฮิเมะแล้วก็อินุยาฉะนะผมจะกลับมาทั้งหมด2 collabo ด้วยกันนะฮะมาใหม่1แล้วก็กลับมา1นะครับผม ตัวละครก็ตามนี้เลยครับ5ตัวละครนะตัวแจกฟรีคือไอตัวที่จับ กระดูกนี่แหละไอตัวนี้เลยนะครับโอเคก็จะมีตัวใหม่ของยาฉะฮิเมะนะผมมีทั้งหมด4ตัวนั่นเอง แล้วก็มีกลับมานะผมของอินุยาฉะอีก4ตัวเช่นเดียวกันนะครับ คืออันนี้ก็คือกล่องการันตีนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ใหม่ขอเดี๋ยว spoil ไว้ก่อนเลยว่าอุปกรณ์ใหม่เนี่ยดีมากแล้วก็เป็น ถ้าสุ่มได้ควรสุ่มนะครับผมใช่ควรสุ่มนะครับ โอเค ปึ๊บเข้าไปดูที่หน้าสะสมกันเลยแล้วกันนะจะได้เห็นกันชัดๆนะผมกับตัวละครใหม่ที่เข้ามา4ตัวนะครับผมซึ่ง ถ้าใครที่ตามข่าวในช่วงประมาณวันสองวันนี้ก็น่าจะเห็นกันแล้วเนาะว่ามันมีหลุด ความสามารถพิเศษของตัวละครออกมาแล้วนะก็คือ เป็นเพิ่มแร่ หมายเลข2นั่นคือเพิ่มแร่1,000 หน่วย ความสามารถเกี่ยวกับชินจังแล้วก็ฮิมาวารินะผมในตอนนี้มันมีแค่2ตัวนี้ใช่ไหมตอนนี้เพิ่มมาแล้ว อีก2ตัวนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่าผมเข้ามาเช็คก่อนแล้ว นี่ครับผมแล้วก็ใครที่เข้าเกมมาในครั้งแรกนะผม เขาจะแจกนี่ฮิซุยให้เลยนะครับผม1ตัวนะเป็นตัวแจกฟรีของ collabo นี้นี่เองนะฮะ ใช่อ่ะงั้นดูที่ฮิซุยก่อนเลยครับเป็นธาตุไม้นะฮะ ใช้อ่ะเดี๋ยวเราดูที่ hyper แล้วกันใช้แร่อยู่ที่ 1,050 นะครับผม stat ก็ ความว่องไว ก็ถือว่าไม่เลวนะผมถือว่าละครถือว่าใช้ได้นะฮะความสามารถก็จะเป็นความสามารถที่1จะเป็นฟื้นฟูเลือดเพิ่มพลังชีวิตแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ถ้า buff หน้าป้อมถือเป็นความสามารถที่เจ๋งเลยนะความสามารถที่เจ๋งเลยแต่คิดว่าไม่น่าจะ buff หน้าป้อม ต้องลองเล่นดูนะผมจะรู้นะฮะแล้วก็ ยาพิษนักล่าศูนย์ทำความเสียหาย 2,400% แล้วก็ damage พิษ240แล้วก็ยกเลิกการฟื้นฟูก็ถือว่าเป็นพิษที่เจ๋งนะครับผมเจ๋งเจ๋งเจ๋งคือมีทั้ง damage พิษแล้วก็ damage ต่อเนื่อง damage ต่อเนื่องแล้วก็ damage ทีเดียวอ่ะมันถือว่าเจ๋งนะผม damage ถือว่าแรงมากนะถ้าตีเข้าเร็วๆตีเข้านิดๆนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวแจกฟรีก็หาง่ายด้วยนะถ้าจะใครจะทำ P100 max ก็น่าทำนะผมตัวละครที่เจ๋งเลย ส่วนก็ระยะยืนจะอยู่ที่ อัตราคีเท่าเดิมระยะยืนอยู่ที่160ถือว่าใกล้นะผมก็ ถ้าเลือดเบาก็อาจจะตายง่ายๆเหมือนกันแต่ก็นะ skill มันตีเหยื่อครับผม โอเคตัวถัดไปก็จะเป็น โกฮา ผู้นักล่า ทีมหัวหน้าทีมนักล่าปีศาจนะครับผม น้าของฮิซุยก็น้องของซังโกะนั่นเอง เป็นไหวพริบนะผมใช้แร่1,270 damage อันนี้ยังไม่แน่ใจนะผมว่า max เนี่ยมันจะประมาณเท่าไหร่แต่ก็ให้ดู stat คร่าวๆก่อนแล้วกันระยะยืน165อันนี้น้อยนะอันนี้ระยะสั้นมาก ไม่น่าใช้งานเลยเพราะว่าถึง damage จะสูงแต่ระยะยืนมันใกล้ขนาดเนี้ยมันโดนตีไม่กี่ทีมันก็ร่วงแล้วไงครับผมแล้วก็ สายไหวพริบด้วยอ่ะความถึกมันก็ไม่ค่อยจะมีเพราะเป็นตัวละคร เน้น damage ล้วนๆไง500 stat แร่ก็1,270ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะผมไม่เยอะเท่าไหร่ใช้ยังไงก็ต้องใส่เกียร์ลดแร่มันก็น้อยลงมา ความเร็วในการโจมตีช้าความเร็วในการเคลื่อนที่ช้าช้าหมดเลย เข้าเลนช้านะเพราะว่ายืนค่อนข้างใกล้แล้วก็เติมตรงเดินช้านี่มันก็ ไม่โอเคเท่าไหร่นะไม่โอเคตัวนี้ถือว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ skill ที่1สร้างความเสียหาย 2,000% เป็นศัตรูธาตุน้ำเป็นธาตุไม้ไม่ใช่ศัตรูธาตุน้ำเป็นไร้ธาตุแล้วก็ลดอัตราต้านทักษะ อันที่2คือ สร้างผลลัพธ์ 2,600% เปลี่ยนธาตุไฟเป็นธาตุไร้ธาตุแล้วก็เปลี่ยน แล้วก็ลดอัตราหลบหลีกลง 40% 5 วิอย่างละ5 วิหมด เป็น skill ที่ทำให้ศัตรูทั้ง2ธาตุคือน้ำกับไฟไร้ธาตุ มันก็ อาจจะดีมั้งครับแต่ว่า ขอยืมคำพูดพี่ดีเคมาแล้วกันคือมันไม่ค่อยเห็นผลน่ะมันไม่เห็นผลเป็นรูปธรรมมันเป็นนามธรรมครับผมคือ ไม่รู้สิว่ามันจะเห็นผลยังไงหรือมันจะช่วยได้ขนาดไหนเหมือนกันและอย่างหนึ่งคือ skill มันไม่ทะลุอย่างเงี้ยมันต้องใช้ตัวอื่นช่วยในการล้าง แล้วก็ด้วยระยะยืนของมันอีกอ่ะมันเป็นตัวละครที่ไม่น่าสนใจเลยจริงๆ แล้วก็ ไม่น่าปั้นนะครับผมไม่น่าหาเลย ถือว่าข้ามครับผมก็ถือว่าค่อนข้างอ่อนแอนะผม ตัวต่อไปก็คืออีกลูกของอินุยาฉะกับคาโงเมะโมโรฮะนะครับผมระยะ ตัวว่องไวแร่1,380ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ยังไงก็ต้องใส่เกียร์ลดแร่ความเร็วในการโจมตีถือว่าเร็วขึ้นที่ปกติก็โอเค ไม่เท่าไหร่ พลังโจมตีถือว่าโอเคนะฮะ ระยะโจมตี310ถือว่าค่อนข้างไกลออกมาอีกก็หลบ damage ของตัวละครได้หลายตัวแล้วนะครับแต่ว่าก็อาจจะมีโดนตัวของหลายๆตัวก็อย่างพวก เจสสิก้าอย่างเงี้ยโดนแน่ๆหรืออย่างพวก ไอ ชินจังใช่ชินจังก็จะโดนด้วยก็จะโดน damage จากชินจังอยู่ ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่นะผมก็ถือว่าโอเค ระยะยืนก็อยู่ในจุดที่ใช้ได้นะฮะ แร่ใช้ cooldown 13 วิแร่1,380อันนี้รู้กันแล้วเนาะ stat ก็ปกติทั่วๆไปครับผมแล้วก็ skill ที่1สร้างความเสียหาย 3,200% เอ๊ะทำไมนี่เขียน skill แปลกๆแล้วก็ลดหลบหลีก 50% ก็เป็น damage ที่แรงนะครับผมแต่ก็ไม่มีทะลุ buff มันก็ต้องใช้ตัวละครล้าง buff ช่วยล้างทะลุ buff ล้างโล่ช่วยถ้าของผมเนี่ยอาจจะใช้ได้แต่ก็ต้องดูที่ stat รอง stat หลักคือ damage เนี่ยมันแรงขนาดไหนแล้วก็ ตีเข้าเร็วตีเข้าขนาดไหน ใช่ แล้วก็ skill 2ก็คือ buff พลังโจมตี 300% buff ความเร็วในการโจมตี 300% buff คี40 buff ความเสียหายคี300 7 วินาทีทั้งหมด ก็เป็น skill สำหรับ buff ทางครินะผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ แต่ก็เป็นถือว่าเป็นอะไรที่โอเค แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยได้ใช้นะผมก็ buff กลุ่มเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ เพิ่มแร่300 หน่วยนะครับ ก็ถือว่า สำหรับตัวของ มุโรฮะก็ไม่ได้เจ๋ง แต่ก็ต้องรอดูว่า damage จะเป็นประมาณขนาดไหน ถ้า damage แรงก็ สามารถใช้ได้ แต่ถ้า damage ไม่แรงก็เฉยๆว่ะเฉยๆเฉยๆส่วนต่อไปคือเซซึนะลูกสาวของเซโชมารุนะครับผมก็เป็นตัวละครที่ ตัวเก่งของ collabo นี้ใช่ ไหวพริบแร่ 1,490 1,490เริ่มเยอะขึ้นมาแล้วนะครับผมต้องใช้เกียร์ลดแร่ช่วย ไม่งั้นก็ อ้วกแตกเหมือนกัน ไหวพริบก็ ลง damage ขอดูหน่อยซิระยะยืน เฮ้ยทำไมมัน180อ่ะทำไม ผมเพิ่งได้มาดูระยะยืนจริงๆนะเราเพิ่งมาเห็นได้แหละว่าระยะยืนมันทำไมตัวนี้มันแปลกๆนะครับผมระยะยืนมันใกล้นะ180นี่คือมันใกล้นะแล้วมันโดนความเสียหายของตัวละครหลายๆตัวเยอะมาก จริงๆ180นี่คือโคตรใกล้เลยนะฮะออกมาจากพวกแนวหน้าแค่นิดเดียวเองแล้วแบบเนี้ยมันโดนตีง่าย อันนี้ก็ต้องดูว่า stat อย่างอื่นจะช่วยไหมแม่นยำใช้ skill 30ถือว่าน้อยนะผมก็ต้องใช้ตัวเพิ่ม skill แม่นยำทักษะต้าน skill หลบไม่มีเลยด้วยโอ้โห สวยสวยมากๆลบภาวะอมตะของศัตรู3วิสร้างความเสียหาย 2,800% ทำให้ศัตรูถอยหลัง ก็เป็น skill ที่ดีนะผมดูกันว่าจะตีเข้าบ่อยไหมถ้าแม่นหน่อยก็โอเคถ้าไม่แม่นก็ ถือว่าค่อนข้างไม่ดีเท่าไหร่ skill ที่2ฟื้นฟูเลือด 60% ของพลังชีวิตต่อ1วินาที7วิ ลบทักษะ60ต้านทักษะ60โอ้ ไม่เห็นนานแล้วผมสำหรับตัวที่มีหลบให้หลบกับต้านเนี่ยเยอะ 60% นี่ถือว่าเยอะสุดแล้วนะ นานแล้วนะผมที่ไม่เห็นเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาให้แค่ 30-40% อย่าง collabo ที่แล้วอย่างไอ้ไฟฟอร์อย่างไอ้ชินล่าเนี่ยยังให้แค่ 40% ถึง buff มาแล้วด้วยนะแต่นี้ให้ 60% แต่เริ่มก็ถือว่าเจ๋ง นะครับแล้วก็ เพิ่มแร่1,000 หน่วยมันดูเป็นตัวละครที่เจ๋งนะผมแต่ทีเนี้ย อันเนี้ยก็อย่างที่บอกคือใช้มันยืนใกล้อ่ะ อันนี้ก็ต้องดูว่ามันจะบางขนาดไหน อันนี้ต้องใส่เกียร์ช่วยแบบเยอะๆเลยนะผมแต่สำหรับ combo นี่ถือว่าเจ๋งแต่ ไอเพิ่มไอตัวของ อันเนี้ยก็ต้องดูว่า skill จะเข้าแรงไหมแล้วก็จะยืนไหวไหมเพราะยืนใกล้ขนาดนั้นเสี่ยงนะผมอันนี้คือตัวละครที่เป็น top collabo นี้นะผม top สุดแล้วก็คือ โทวะนะผมตัวนี้แหละคือตัว top ของ collabo นี้ skill เคลื่อนศัตรูไปยังเคลื่อนที่ศัตรู อะไรนะอ่านไม่ค่อยเห็นเคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรูเอ๊ะความสามารถใหม่นะผมตัวนี้ความสามารถใหม่เลยนี่นาไม่เคยเห็นเขียนแบบนี้ไม่รู้ว่าย้ายไปหาศัตรูหรือยังไงหรือ เพราะว่าถ้าสลับตำแหน่งก็ควรจะเขียนสลับตำแหน่งเนาะเพราะว่าอย่างเงี้ยงง ยกเลิกภาวะอมตะถ้าความเสียหาย 3,300% ลงในพื้นที่ชะงัก 5 วิ ลดอัตราต้านทักษะลง 40% อ๋อ ก็ถือว่าโอเค สร้าง barrier 5 วิแล้วก็เพิ่มพลังชีวิต 400% ก็ skill พื้นๆแต่ก็ถือว่าโอเคนะถ้าเพิ่มหลบหลีกสักหน่อยก็อาจจะเจ๋งแต่แค่นี้ก็โอเคแล้วนะแค่นี้ก็โอเคแล้วเพิ่มแร่1,000 หน่วยนะผมก็ถึงจะบอกว่าเป็นตัวละครที่ top คอลโบนี้สายพลังแล้วก็ข้อเสียก็คือแร่ใช้เยอะสุดๆ 1,820 พอๆกับไอชิระเลยนะแต่ว่า 1,820 ถือว่าเยอะสำหรับผมถือว่าเยอะมากนะต้องใช้เกียร์ลดแร่ประมาณจุดหนึ่งจุดหนึ่งก็ยังถือว่าแพงมากอยู่เหมือนกัน อันนี้ hyper เลยนะ ระยะยืนก็55เพราะว่ามันตัวพลังก็อันนี้ไม่แปลกระยะยืนประมาณนี้ถือว่าโอเคนะผม แต่ ไอ้ข้อเสียคือแร่ที่ใช้อะเยอะ ความเร็วในการเคลื่อนที่เร็วดูขอดูก่อนนะว่ากี่หน่วยไม่ได้ดูเลย109หน่วยถือว่าโอเคไม่ช้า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 โอเคตรงเนี้ยถือว่าโอเคแล้ว skill หรืออะไรเงี้ยอันนี้เราดูคร่าวๆมันก็เลยอาจจะดูว่า อาจจะช้าหรืออันนี้ผมก็ดูคร่าวๆนะมันก็ โอเคแหละมันก็โอเคเสียคือใช้แร่เยอะมากไปหน่อย แล้วก็อันนี้แหละคือตัวละครของโคลาโบใหม่หมดแล้วนะผมส่วนโคลาโบเก่าก็คืออินุยาฉะเนี่ย ต้องดูไหม <laughs> ต้องดูไหมอ่ะอินุยาฉะก็ดังสักขนาดนี้คือตัวเก่งสักขนาดนี้เนาะ ต้องดูไหม ผมถามแค่นี้ แต่ก็ดูก็ได้เนาะนะไหนๆก็ถือว่าการรีวิวก็ต้องดูใช่ไหมโอเค ในโคลาโบนี้เนี่ยมันจะมีตัวฟรีก็คือนาราคุนะครับกลับมาให้หาด้วยเหมือนกัน skill ก็โจมตี 2,000 ชะงัก 10 วิ แล้วก็สร้าง barrier ให้ตัวเอง 5 วิยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบพรรคพวกแต่ buff barrier 5 วิเนี่ยให้ตัวเองนะ อันนี้ก็ใช้แร่ 2,305 2,530 ก็เป็นตัวจุตินะครับผมแต่ว่าในรอบนี้ไม่ได้มากับจุติเดี๋ยวผมเอาให้ดูอีกทีนึง พี่เคียว ความว่องไวใช้แร่ 1,070 ถือว่าถูกนะครับผมแล้วก็ skill หนึ่งก็คือโจมตี 3,600% ขัดขวางการฟื้นฟู 10 วิ ก็ถือว่าเจ๋ง แต่ไม่มี damage ไม่มีทะลุวับแค่นั้นเองซ่อนหา 600% ลงพื้นที่ 7 วิ ก็คือ damage พิษ 600% ลดหลบทักษะ 60 ลดหลบหลีก 60 โอเคถือว่า skill เจ๋งใช้ได้นะผมโคลนมี buff cloning แล้วก็ คาโงเมะ 3,600% ยกเลิก buff 10 วิแล้วก็โจมตี 600% 7 วิความเร็วในการโจมตีของศัตรู 80 ลดไม่ใช่ลดพลังขอโทษทีครับผมแล้วก็ลดความเร็ว 60 ถือว่า ก็โอเคแต่เดี๋ยวนี้ก็ใช้ไม่ค่อยจะได้แล้วแหละเพราะมันต้องใช้ตัวละครช่วยของมันเยอะอยู่ก็คือช่วยตัวละครช่วยลบ buff ไปแหละ เซชูมารูนะผมลดภาวะมาตะ5 วิชะงัก5 วิแล้วก็ทำให้ศัตรูรวมกัน แล้วก็โจมตี10ไอเพิ่มพลังชีวิต 400%เพิ่มทักษะ 60 ต่อต้านการอัญเชิญ 12 วิโคลนนิ่ง อันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะ buff ช่วยให้ตัวละครมันตีแม่นขึ้นไหมถ้าตีให้แม่นขึ้น ไอ้ skill รวบศัตรูนี้ก็ถือว่าเป็น skill ที่เจ๋งเลยนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ แล้วก็ buff เลือด buff ต้านทักษะก็โอเคนะฮะโอเค ตัวละครเอกของตัวละครของโคลาโบอินุยาฉะก็คืออินุยาฉะนี่แหละเจ้าของชื่อเรื่องโจมตี 4,600% 4,200%แล้วก็ชะงักแล้วก็กระเด็นเนี่ยแค่นี้ก็เจ๋งแล้วนะผมแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 400 เพิ่มความเร็ว4 300 แล้วก็ลงทักษะ 60 โคตรเจ๋ง มันเป็นตัวละครที่โดดที่สุดในโคลาโบเนี้ยแล้วก็ยังใช้ไม่ได้ถึงทุกวันนี้นะครับผมใครไม่มีก็ลองหาดูได้นะครับ ผมว่ามันเจ๋งดีโคลนนิ่งนะครับ แล้วก็ใช้ได้1,280ถูกด้วยนะ ใช้แร่ถูกด้วย เป็นตัวสายพลัง ถือว่าโอเคเลยนะผมตัวละคร stat ยังไม่เก่า แล้วก็ใช้ skill สูงมาก อันนี้แหละคือจบแล้ว อันนี้คือโคลาโบเนี่ยจบแล้วนะผมอ่ะจึบในตู้ส่วนตู้โคลาโบก็ไม่ได้มาแยกกันนะผมไม่ได้มาเดือนครึ่งเดือนครึ่งเดือนนี้มาครึ่งเดือนหลังมาแบบยาฉะฮิเมะมาครึ่งเดือนหน้า ส่วนครึ่งเดือนหลังก็เป็นอินุยาฉะไม่ใช่หรอกเพราะว่ารอบที่แล้วของโคลาโบอินุยาฉะเนี่ย มันเป็นครึ่งแบบนี้แหละคือกิเคียวกับเซโชมารุมาครึ่งเดือนหลัง ส่วนคาโงเมะกับอินุยาฉะมาครึ่งเดือนหน้าโคตรที่อ่ะเพราะมันทำแบบนี้แหละมันทำให้ตัวละครผมไม่ได้นั่นเองไม่ได้ตัวละครเพราะอย่างเงี้ยแหละอ่ะโอเค ใครอยากตามมารู้ก็ตามนะผมแต่สำหรับผมคิดว่า ถ้าได้ตัวเอกของโคลาโบเนี่ยก็คือโทวะหรือเซซึนะเนี่ยอาจจะข้ามมาเปิดนี้ก็เลยก็ได้ถ้ายังไม่มีอินุยาฉะข้ามมาเปิดอินุยาฉะหาอินุยาฉะเลยก็ได้ครับผมโอเค ส่วนนี้ผมยังไม่เปิดนะ ผมเปิดตัวไปแล้วก็ได้แกะเจ้าสำราญมา ยังไม่เปิดรอ4 ทุ่มวันนี้ดูก่อนว่ามีเพิ่มเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะครับผมถ้ามีก็หาได้นะถ้ามีก็เปิดได้เลยนะผมเต็มที่ แต่ผมอะเพชรยังไม่พอต้องรอวันเสาร์โอเค โอเค ถัดไปเกียร์ผมบอกเลยนะเกียร์ของรอบเนี้ยเดือดกันแน่ๆยังไงก็ต้องหาชัวร์ปาบส่วนเกียร์ของเกียร์ฟรีเกียร์6ดาวของรอบนี้อัตราใช้ skill ความเร็วในการโจมตีต้านทานความมึนงงก็ถือว่าเฉยๆถ้าเป็นช่องประดับอะโอเค แต่เนี้ยเป็นช่องกลางแน่ๆหลบหลีกหลบหลีกหลบ skill ต้านสะท้อนถือว่า เฉยๆเป็นเกียร์ที่ไม่โอเค ไม่เจ๋งไม่เจ๋ง เพราะว่ามันมาอยู่ในช่องกลางมันควรจะเป็นเกียร์ค่าเลือดอะไรพวกเนี้ย แล้วพอแบบเนี้ยมาอยู่ช่องกลางเนี่ย ถ้ามันมีรถแร่มันจะดีแต่ทีเนี้ยมันไปพอมันเป็นแบบเนี้ยต้านสะท้อนหลบหลีกหลบ skill มันอาจจะดีก็จริงแต่เปอร์เซ็นต์มันน้อยด้วยแหละครับ แล้วก็ไม่คุ้มกับการใส่ มันเหมือนคล้ายๆกับชุดคาโมเมะเหมือนเอาชุดคาโมเมะมาทำใหม่อะแค่นั้นเองสำหรับผมถือว่าไม่โอเคกระดูกบินของฮิซุยโจมตี 300 สูงสุด 420 แม่นยำ 4.8 แม่นยำคือตีปกติ ไม่ใช่แม่นยำ skill นะครับผม ฉะนั้นไม่เจ๋ง ระยะโจมตี 30 ก็ ถ้าใครไม่มีเกียร์เพิ่มพลังโจมตีก็ถือว่าโอเคนะฮะโอเคแหละ ถือว่าใช้ได้ แต่เกียร์ที่อ่อนแอสุดก็คือชุดนักเรียนของโทบะเนี่ยถือว่าเฉย ถือว่าอ่อนแอมาก โอเค ต่อไปเกียร์7ดาวนะผม เกียร์7ดาวผมอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นเกียร์ที่เจ๋งมาก เจ๋งเหี้ยๆเลยแหละ 7 ดาวอันนี้เป็นเกียร์ของธาตุน้ำนะผมคือเพิ่มแรงโจมตีรวม 444% เพิ่มอัตราการโจมตีโดนทักแน่นอนของทักษะ อันนี้แหละเจ๋งมาก ก็คือจะทำให้ตีโดนแน่นอน คือใช้ skill ไปแล้วตีติด 100% 24% อันนี้เจ๋งมาก หาได้หานะครับผม แล้วก็ เพิ่มระยะเวลาในการสร้าง ranger ใหม่ 30% อันนี้น่าจะเป็นเกียร์ช่องโจมตี อันนี้แหละ โอ้โห เจอ ผมบอกเลย พวกพรสุดเลยพวกเนี้ย หรือพวกตำนานเนี่ย เขาหากันแน่นอน เพราะว่า แม่นยำทำให้ตีตัวทักษะแน่นอนเนี่ยโห แล้วแบบเอามาลอง combo กับเกียร์ของแบบ Goblin Slayer อ่ะ โห เจ๋งแบบ ตีทักษะอีกครั้งอ่ะโห พูดได้คำเดียวว่าเจ๋งเกียร์เจ๋งมาก ส่วนเกียร์ก็จะมีค่าคล้ายๆกันก็คือมี2ค่าคือ จะมีโจมตีรวมแล้วก็อันที่2คือเกียร์ธาตุไม้ผมคือโจมตีรวม 444% อัตราโดนทักษะแน่นอน 24 แล้วก็อัตราใช้ skill 50 ธาตุไม้ ระยะโจมตี 444% อันนี้เป็นเกียร์ของธาตุไฟระยะโจมตี 444% อัตรา critical 50.4 อัตราโจมตี 20.4 ก็อันนี้ก็เฉยๆนะผมถือว่าไม่โอเคมากมีงานเข้ามานะครับก็เลยต้อง ปลีกตัวไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็ไปทำให้จบนะครับโอเคมาต่อกันเมื่อกี้ต่อถึงไหนแล้วนะอ๋อ ด่านพิเศษนะครับผมมีรอบนี้มีด่านพิเศษเข้ามานะครับก็คือ รอบนี้ครับมี2ด่านคืออินุยาฉะกับยาชาฮิเมะนะครับผมในด่านยาชาฮิเมะเนี่ยจะเป็น drop ตัวของฮิซุยนะครับผมก็คือสามารถมาหาฮิซุยกันได้ถ้าใครอยากทำ P100 max ก็ต้องมาหาที่นี่ด้วยนะครับผมเล่นทุกวันนะครับเพราะว่ามันก็แจกขนนกแล้วก็อุปกรณ์แล้วก็หีบพัฒนาตัวละครนะครับผมหาไว้ก็ดีมันจะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะครับแล้วก็ของดาวอินุยาฉะจะแจกเป็นนาราคุนะครับผมแต่นาราคุเนี่ยคุณจะต้องถ้าคุณจะทำ P100 max เนี่ย เหนื่อย ถ้าจะทำ max แล้ว P100 ด้วยเหนื่อยเพราะมันมีแค่ตัว hyper อย่างเดียวมันจะต้อง ใช้นี่ ต้องใช้ตัว hyper ตัวอื่นมาการในการอัพรวมเพื่อเป็น hyper ฉะนั้น ทางที่ดีถ้าจะทำจริงๆก็ของ P100 อย่างเดียวก็พอครับไม่งั้นมันจะเหนื่อยตรงที่มันเราต้องไปหาพวกตัวอื่นๆ P100 ด้วยเหมือนกันพวกตัวจุติ P100 อ่ะอีก มันเหนื่อยนะผมฉะนั้นก็แค่นี้ดีกว่านะผมคือ <laughs> เอาแค่ธรรมดาพอแล้วนะไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมาก โอเคแล้วก็ stage พิเศษนะผมไม่เข้าไม่ได้คลิป ก็เหมือนเดิมแหละเหมือนเดิมแหละครับผมไม่มีอะไรหรอกเนาะโอเคอัปเดตก็จะมีประมาณนี้แหละฮะ ส่วนสุ่มก็ สักหน่อยดีกว่า สักหน่อยดีกว่างั้นเดี๋ยวเอาตู้ เมื่อกี้สุ่มตู้บนไปใช่ไหมเอาตู้ล่างดีกว่า ถ้ายิงไม่ฉากออกมานี่คือจบเลยนะผมเราจะไม่สุ่มกันแล้วนะจบ อาจารย์นี้เขาให้ปั๊บเขาให้นักหมูนักข่าวโอเคจบ <laughs> 2 2 2โอเคหมดแล้วนะผมสำหรับอีเวนต์นี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ใครอยากสุ่มก็สุ่มนะครับผมส่วนตัวคือสุ่มหาตัวละครก่อนแล้วค่อยหาเกียร์นะครับ เกียร์เนี่ยไว้ก่อนแล้วก็ตัวละครมาที่หลังไม่ใช่เกียร์ไว้ก่อนแล้วตัวละครต้องมาก่อนนะเข้าใจไหมตัวละครต้องมาก่อนนะครับผมในความคิดของผมฉะนั้นหาตัวละครก่อน คือได้โทกะใช่ไหมโทวะแล้วหรือเซซึนะเนี่ยแล้วค่อยลงไปหาอินุยาฉะถ้าใครยังไม่มีผมแต่ถ้าใครมีอินุยาฉะแล้วก็ ถ้าอยากเก็บพวกเซโชมารูหรืออีก3ตัวที่เหลือที่เก็บไม่ได้ก็ลองมาสุ่มดูนะผมแต่ ถ้าไม่ได้อยากได้ก็ มาหาข้างบน หาข้างบนให้ครบ2ตัวแล้วกัน เพราะว่าเพิ่มแร่พันหน่วยก็ combo กระจายระเบิดระเบ้อกันนะผม ถือว่า โอเคแล้วนะ แล้วก็เกียร์ก็หานะผมถ้าคือรู้สึกว่าตัวละครมันเฉยๆมันไม่ได้สนใจอะไรมากก็มาหาเกียร์ก็ได้ผมเพราะเกียร์เนี่ยถือว่าเจ๋งนะผมค่าอัตราตัวโจมตีตัวแน่นอนของทักษะนี่ถือว่าโอเคนะผมฉะนั้นก็ ลองดูนะครับว่าใครว่าอยากได้อันไหนก็ลองดูครับผมสำหรับผมก็ ตัวละครครับตัวละครมาก่อนนะผมเกียร์คงไม่ได้สุ่มแน่ๆแหละเดือนนี้แต่ถ้าตัวละครมาเร็วๆหรืออะไรเงี้ยอาจจะได้สุ่มแน่นอน ถือว่าโอเคนะฮะแล้วก็วันนี้เซิร์ฟไม่เริ่มเปิดแล้วผมถือว่าเจ๋ง ฉะนั้นก็วันนี้ก็จบแล้วนะผมโอเคขอบคุณมากครับ พอหลังจากที่ไปทำงานมาแล้วมันต้องกลับมาต่อเนี่ยมันก็เลยรู้สึก ค้างๆกันเนาะรู้สึกว่ามันไม่ลื่นไหลเท่าไหร่ก็ขอโทษด้วยนะครับผมถือว่าโอเควันนี้พอแล้วจบ แล้วก็รอดูคลิปตอนบ่ายจากนั้นตอนบ่ายก็อาจจะมีคลิปหรือไม่มีก็ได้ ก็เหมือนกันรีวิวนั่นแหละ คืออยากเล่นอย่างอื่นนะแต่พอดีว่าเวลามันกระชั้นคือเวลามันไม่ค่อยมีนะผมคือด้วยการบ้านยังไม่ได้เคลียร์นะผมอีกกองพะเนินเทินทึกแล้วก็งานในบ้านอีกด้วยนะผมงานที่ผมต้องทำงานเนี่ยมันมีอีกเยอะเลยก็เลย นะ วันนี้อาจจะเห็นหรือไม่เห็นก็ได้คลิปช่วงบ่ายนะผมแต่ผมจะพยายามทำนะฮะถ้าทำได้ผมจะพยายามทำคลิปช่วงบ่ายออกมาให้ทุกคนได้ดูกัน อาจจะเป็น line rangers หรืออาจจะเป็นเกมเศรษฐีก็ได้แต่ถ้าเกมเศรษฐีก็จะเป็นรีวิวอีเวนต์แจวอน ถ้ามันมานะแจวอนถ้าวันนี้มันมาถ้าบ่ายนี้มันมาครึ่งขอให้มาเพราะว่าแพ็คดองของผมมันจะหมดแล้วขอโทษทีที่นอกเรื่องโอเคงั้นแค่นี้แหละไม่มีอะไรครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีนะผมถ้าใครอยากจะเปิดตอนนี้แต่ผมขอแนะนำว่ารอช่วงเพิ่มโอกาสดีกว่าขนาดช่วงเพิ่มโอกาสยังไม่ค่อยออกช่วงนี้ เขาไม่ค่อยออกเหมือนกัน เดี๋ยวเสียเพชรฟรีฉะนั้น ไว้ก่อนก็ได้ครับโอเคถ้าคือไม่ได้รีบนะผมส่วนผมก็รีบครับอยากเอามารีวิวให้คนดูถ้าได้มาเร็วก็ถือว่าโอเคแต่ถ้ามันได้มาช้าก็ ดูช่วงสิ้นเดือนแล้วกันเนาะ รอผมด้วยแล้วกันนะโอเค บ๊ายบายครับผม